ระบบ RO คืออะไร เคยรู้ไหมครับว่าระบบ RO มันเป็นระบบ reverse osmosis นะครับ มันคือเป็นระบบที่เขาใช้ membrane ในการกรองน้ำออกมาให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง ระบบ RO นะครับเขาจะมีขั้นตอนการทำงานที่มีขนาดที่เล็กนะครับ ซึ่งมันกรองพวกแบคทีเรีย กรองโมเลกุล กรองสารต่างๆ ออกจากน้ำซึ่งน้ำที่ได้ออกมาเนี่ยจะมีความบริสุทธิ์และมีความสะอาดมากนะครับ เพราะว่าระบบ RO ที่เราใช้กันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ในการกรองน้ำดื่ม เราจะเห็นนะครับโรงงานน้ำที่เขาใช้บรรจุน้ำดื่มกันเนี่ยจะเป็นระบบ RO ทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งระบบ RO ขั้นต้นที่เราใช้เนี่ยเขาจะดึงน้ำมาตั้งแต่ใต้บาดาลนะครับ บางโครงการเขาอาจจะใช้น้ำในคลอง หรือว่าบางโครงการเขาจะใช้น้ำที่อยู่ในใต้ดินนะครับ กรองขึ้นมาก็จะมีระบบน้ำที่จะใช้นะไม่ว่าจะเป็นกรองทรายกรองคาร์บอนนะครับ แล้วก็กรองเรซินเพื่อที่จะผ่านตัวระบบ RO ออกมานะครับ ซึ่งระบบ RO ที่ใช้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับตามบ้านหรือเป็นขนาดใหญ่เป็นขนาดในโรงงานอุตสาหกรรมเลย ซึ่งมาตรฐานที่ใช้เนี่ยระบบเครื่องกรองการใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งแต่คุณภาพน้ำที่ออกมา มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิภาพการทำงานของระบบ RO หรือว่าประสิทธิภาพของยี่ห้อ RO ที่เราเลือกใช้เนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ด้วย แล้วก็การ operate ระบบด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำงานของระบบ RO จนให้ได้น้ำที่บริสุทธิ์ออกมาครับผม